สวัสดีครับ ครับขณะนี้นะครับ งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองหนองคายนะครับมาซักซ้อม แผนเผชิญเหตุ นะครับ เมื่อมี คนสติคลุ้มคลั่ง คนเมาคนบ้านะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมการครับ เรามาซักซ้อมกันที่ลานพญานาค ลานวัดลำดวนหนองคายนะครับ กำลังก็จะประกอบไปด้วยกำลังงานป้องกันปราบปรามนะครับ สมมติว่ามีคนคลุ้มคลั่งนะครับ
ทีแรกเข้าไปเจรจาก่อนนะครับ
เจรจา
ภาพนี้เอาเริ่มเลย
ครับ
พี่ตาเขาว่าดีๆลูกไปเห็นให้เห็น taser ทีแรก taser อยู่ไหน โอเคถือ taser เลยพี่ถือ taser พร้อมเลยพี่ เอา taser มาพร้อมเลยพี่ถือ taser เลย
กำลังพลก็จะประกอบไปด้วยงานป้องกันปราบปรามนะครับ งานสืบสวนครับเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ สป.ร้องกับปนะครับก็มาควบคุมการปฏิบัติ นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเจรจาต่อรองนะครับ ชุดควบคุม ครับ ชุดระงับยับยั้งนะครับ
ไม้งามลงดีๆไม้งามเตรียมพร้อมใช้ไม้งามพร้อมใช้
อาวุธไม่ถึงตายนะครับจะประกอบไปด้วย ไม้งามนะครับ ปืน taser gun นะครับปืนไฟฟ้า และมีปืนลูกซองยางนะครับ เพื่อยับยั้งคนบ้าคนสติไม่ดี ครับ
จะรอเดี๋ยวมีการจราจรเลยนะครับ
ครับ
จะรอมีการจราจรเลยนะ
ครับ ผมในฐานะผู้บังคับบัญชานะครับในฐานะที่เป็นผบ.เหตุการณ์ก็จะมาควบคุมการปฏิบัตินะครับ ให้สั่ง การให้ผู้ปฏิบัติทำอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้กำลังเจรจาต่อรองครับว่าให้เขาหยุดนะครับ หยุดความบ้าคลั่ง เรียกกำลังมาเสริมแล้วครับสายสืบมาเสริมแล้วครับตอนนี้สายสืบกำลังมาเสริมแล้วนะครับกำลังเข้าแล้ว เดี๋ยวสายสืบมาเสริมด้วย
สองนายไปด้านนู้น ไปหาพี่ไก่อ่ะไอ้ตัวสองนายไปหาพี่ไก่ โอเคพอ
ระวังระวังระวัง
สองนายมานี่วนตามมา วนตามมา
อันนี้เข้าแล้วเข้าจับกุมแล้วครับนี่ ครับ ครับอันนี้ยังสู้อยู่ยังตีอยู่ยังตีอยู่ยังตีอยู่นะครับ ครับ ครับล็อกครับ อันนี้เป็นการซักซ้อมนะครับซักซ้อม ครับเราจะได้นำ ภาพไปประกอบการรายงานนะครับการปฏิบัติว่าเรามีการซักซ้อมแผนตลอดนะครับ ในการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ จับคนคลุ้มคลั่งในแต่ละครั้งนะครับ ก็จะประกอบกำลังไปด้วยกำลังในส่วนปฏิบัติหลักก็คืองานป้องกันปราบปรามนะครับ แล้วก็มีงานสืบสวน ที่ จะมาช่วยเหลือครับ ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ที่นี่เป็นลานวัดลำดวนนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ และเป็นแลนด์มาร์ค ของจังหวัด
หันตรงนี้หันออกมาหันหน้าไปป้องกันคนเข้ามาช่วย ป้องกันคนเข้ามาช่วยดีป้องกันคนเข้ามาช่วยเอาภาพตรงนี้ด้วย
ครับ
เอาภาพตรงนี้ด้วยเดี๋ยว
เมื่อควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ เมื่อควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับก็จะ ควบคุมพื้นที่นะครับ
มีปืน พี่หนีไม่ต้องเข้าไปพี่หนี ไม่ต้องไปยุ่งเลย เก็บปืนเก็บปืนดีๆเก็บปืนลง